สวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกคนครับมื้อนี้มาพบกับไพรสน Lifestyle สไตล์ของไพรสนนะครับ มื้อนี้มาอัปเดตอาการน้องมะปรางอีกมื้อนึงนะครับ มื้อนี้ ผมสิเว้าอาการเมื่อ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับเมื่อวานเข้าไปในห้อง ไอ ซี ยู ประมาณ กี่โมงนะประมาณเที่ยงประมาณเที่ยง
ห้องผ่าตัดเข้าห้องผ่าตัดประมาณเที่ยงครึ่ง
เออห้องผ่าตัดเที่ยง
บ่ายโมงครึ่งก็ออกมาแล้ว
<laughs>
ตื่นแล้วด้วย
ไปส่งไปส่งอยู่หน้าห้องผ่าตัดนะครับแต่แม่
ตื่นดี
แต่แม่เรา แต่ แต่แม่เราเข้าไปนำนะครับ แม่เราเปลี่ยนชุดเข้าไปนำ เขาเขาให้เข้าไปถึงตรงไหนนะ
เข้าไปแค่ห้องพักฟื้น
แค่ห้องพักฟื้น
เข้าไปห้องพักฟื้นหลังผ่าตัด ก็เข้าไปแค่นั้น
นานๆไหม
แล้วก็เข้าไปส่งตรงห้องผ่าตัดอะ พอรับก็เดินออกมา พอรับออกมารอข้างนอก ไม่ได้อยู่ เขาไม่ได้ให้อยู่
อ๋อแล้วเป็นไงบ้างเห็นลูกครั้งแรก
ก็ออกมานะ ออกมารอจนเสร็จก็ เจ้าหน้าที่มาเรียกว่าเสร็จแล้ว
อ่า
คิดว่าเขาจะมาตามให้ไปอยู่กับลูกที่ห้องพักฟื้น ไม่ใช่ ลูกตื่นดีเลย ออกมาเลย เดินส่งห้อง ไอ ซี ยู เลย
อ๋อ
สติสัมปชัญญะดี ร่าเริงดี งงเลย
แล้ว แล้วเป็นไงบ้างพอ พอไปพอลูกเข้าห้องผ่าตัดแล้วเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ตอนแรกก็ ตอนแรกก็กลัวนะ น้ำตาคลอคลออยู่ <laughs> กลัวลูกดมยาสลบแล้วก็จะมีผลอะไรไหม เพราะว่าลูกมีปัญหาเรื่อง
อ่า
ทางเดินหายใจ แบบผิดคาดมากเลย หมอเก่งมาก
ลูก
ไม่มีอาการมึนยามัวเมายาอะไรเลยอ่ะ
ลูก
คือแบบตื่นดีเรียก จะร้องไห้นิดนึงตอนแรก สักพักก็อารมณ์ดีเหมือนเดิม คงคงจะเจ็บบ้างแหละ แต่ว่าหมอเขาก็ฉีดยาแก้ปวดให้แล้ว แต่ยิ่งพอมาวันนี้นะ ดื้อแบบดื้อหนักกว่าก่อนเข้าโรงพยาบาล
ดื้อมากพี่น้องเอ๋ย ดื้อ
หัน
แบบ
หันไปหันมานั่งขัด
ขนาด
เอาอะไรมาแปะของแม่
ขนาดแผลสดๆแผลสดๆนะพี่น้องนะหันซ้ายหันขวาสิเลย แบบ เห็นรอยเย็บหม้องนี้อยู่แต่ว่าเขาเอาผ้าปิดปิดไว้ ก็ ก็ ครับ เอ่อมาอัปเดตอาการน้องมะปรางครับก็ เรามื้อนี้ก็บ่ายโมงบ่ายโมงเพิ่นก็สิให้ไปอยู่ ไปอยู่หม้องเก่าหม้องชั้นสิบห้าคือเก่าครับ
เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวขึ้นไปที่เดิม
ขึ้นไป ไปหม้องเก่า คราวนี้ก็ ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่แม่นะครับเพิ่นสิให้แม่ไป
เขาจะให้แม่มาเฝ้าแล้วก็
ไปเฝ้า
สอนการดูดเสมหะ การให้อาหาร แม่ต้องไปเรียนด้วย แล้วก็ ให้แม่ทำเองล่ะ
แล้ว
เพราะเขาอยากจะรู้ว่าแม่ทำได้ไหม ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเลยที่แบบต้องดูแลใกล้ชิด
เออ ทั้งนี้ก็จะต้องไปเรียนนำคือกัน แต่อาจจะได้มากได้น้อยก็จั่งใดก็ว่ากันไป แต่แม่ของเราต้องหลักๆหลักๆต้องไปเรียน แล้วก็ต้องไปเรียนทำอาหารเนาะ เรียนทำอาหาร
ต้องไปทำอาหารอาหารเหลว
เดี๋ยวก็
ต้องต้องให้ทางสายยางไปก่อน
ตอนนี้เพิ่นถอดท่อออกซิเจนออกไปแล้วนะครับ ถอดประมาณกี่โมงนะ สิบโมง
สิบโมง
สิบโมง ก็หายใจเอง แต่ว่าเป็นหายใจผ่านทั้งตรงนี้ ทั้งคอ ดื้อ ดื้อ ดื้อมากๆ <laughs> ดื้อ
นั่งถัดแล้วอ่ะแบบหมอบอกว่าให้นอนนิ่งๆก่อนแต่ว่าเมื่อกี้นี้เขานั่งแล้ว
ตอนแรกหมอบอกว่าที่ให้อยู่ อยู่ ไอ ซี ยู ประมาณสามมื้อ ให้นอนนิ่งๆเลย บ่ บ่ให้ขยับไปไส แต่เป็นไปบ่ได้ครับ เกินคาดครับ ขยับคือเก่า ดีใจไหม
ดีใจลูกนี้เจาะให้หมอเจาะตั้งแต่รอบที่แล้วแล้ว
ดีใจ แต่
กลัวความกลัวความที่แบบไม่รู้เรายังไม่รู้ว่า
อีกอย่างหนึ่งเราเคย เราเคยเห็นเขาแบบ
ว่า เจาะแล้วจะเป็นยังไง
บ่ได้เจาะเนาะ
อะไรอย่างเงี้ย
ก็บ่อยากให้ลูกเจ็บเนาะพี่น้อง บ่ว่าผู้ใดล่ะ ผู้ใดเป็นพ่อเป็นแม่ก็บ่อยากให้ลูกเจ็บ
ก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแชร์ประสบการณ์ให้กับพ่อแม่ที่แบบมีลูกที่มีอาการป่วย
เดี๋ยวก็
แบบนี้เนาะเดี๋ยวก็
อืม ต่อไปเดี๋ยวมะปรางก็จะกลับมาเฮ็ดคลิปนะครับ ถามว่าอายบ่ลูกเกาคอ บ่อายแล้วนะครับ สำหรับคนที่เขาบ่รู้บ่ได้เป็นป่วยหรือบ่ได้ป่วยอิหยังเนี่ย เขาก็รู้ที่เฉยๆ แต่อนาคตข้างหน้า โรคนี้มันเกิดได้กับทุกคนนะครับ เกิดได้กับทุกคน บางคนเจอเก้าขวบ สิบห้าขวบนะครับ
มันเป็น
ใหญ่เป็นบ่าวแล้วก็ยัง
มันแอบแฝงมีมีน้องที่มาพร้อมๆมะปรางอ่ะเป็นตอนเก้าขวบเพิ่งเพิ่งออกอาการ
ยัง เป็นได้ น้องของมะปรางนี่ถือว่าโชคดีเจอเร็วนะครับ ก็เลยรักษาได้ได้เร็วหน่อยหนึ่ง ตอนนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่กว่าตอน
ตอนนี้น้ำหนักขึ้นสองกิโลตอนนี้สิบเอ็ดกิโลแล้วตอนมาใหม่ๆนี่น้องเก้าโลตัวเล็กมากตอนนี้สิบเอ็ดโลแล้วจ้ะ
นี่สิบเอ็ดโลแล้ว ตัวใหญ่ ตัวใหญ่กว่าเก่า มีจากที่เป็นหน้าอกบุ๋ม ตอนนี้ก็ตื้น
อกบุ๋มก็ตื้นตื้นขึ้น
ตื้นขึ้นแล้ว แล้วก็มีโอกาสจะไปเฮ็ดกายภาพ เฮ็ดกายภาพได้ แต่ว่าการเล่นน้ำนี่ก็
ไม่ได้แล้วเพราะว่ามีหลอดคอ
ก็ มีหลอดคอก็ต้องระวัง
น้ำ
เขาเอิ้น
ห้ามน้ำเข้า
เขาเอิ้นว่าเด็กหลอดคอนะครับ ใช่ไหม
เขาเรียกว่าหลอดคอ
หลอดคอ หลอดคอ แต่มันมีโอกาสปิดได้พี่น้อง คันเด็กเขาแข็งแรงขึ้น อิหยังขึ้นเนี่ย ปิดได้ แต่จั่งใดเดี๋ยวก็ต้องคุยกับหมอกับพยาบาลอีกเที่ยนึงว่าจั่งใด
ตอนนี้ตอนนี้ก็หายใจเองโดยที่ไม่ได้ใช้ออกซิเจนช่วย แต่ก็ภาวนาว่าให้หายใจเองได้ตลอด ก็ลุ้นอยู่ว่าจะได้จะไหวไหม จะอยู่แบบกี่วัน ตอนนี้ก็ยังลุ้นกันวันต่อวันเหมือนเดิม
อืม แต่คันหายดีแล้วก็กลับไปอยู่บ้าน ลูกแข็งแรงดี ทั้งนี้ก็สิต้องบวชแล้วนะพี่น้องนะ อ่า ต้องบวช เพราะว่าบนไว้เดือนนึง มากกว่านั้นก็เป็นผลกำไรของครอบครัวของลูก อ่า
เดี๋ยวไปรอหน้าห้องก่อนเผื่อออกมาเรียก
ตอน ตอนนี้เพิ่นกำลังกินข้าวอยู่
เดี๋ยวแม่ออกไปก่อน
ให้
ไปรอ
ยังให้ข้าวอยู่
หน้าห้องนะ
อ่า อ่ะ สวัสดีก่อน
จ้ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อ่า ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ไพรสน Lifestyle สไตล์ไพศาลนะครับ มาอัปเดตข่าวสารน้องมะปรางนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเผย เป็นการเผยแพร่ เกี่ยวกับ การเฮ็ดอาหารให้ลูก การดูแลลูกแล้วทีเนี้ยต่อไปอ่ะ ก็จะมีคลิปอื่นๆผสมผสานกันไปนะครับ แต่หลักๆก็จะเกี่ยวกับลูกละ เดี๋ยวมะปรางก็จะต้องเฮ็ด คลิปลง YouTube แบบนี้ล่ะ
บ้านไหนมีบ้านไหนมี
ถามว่าอายบ่บ่บ่ บ่อายแล้วพี่น้อง
ลูกที่แบบว่ามีอาการแบบนี้นะคะ ก็ ทักมาถามได้นะ เพราะว่าอยู่โรงพยาบาลสองเดือนกว่าแล้วนี่แบบ ได้เห็นอะไรเยอะเลย แล้วก็คือแบบ
ให้
ถ้าเกิดใครเจออาการของลูกที่แบบแปลกๆก็
อย่าปล่อยนะพี่น้องนะอย่า
ค่ะให้รีบพาไปหาหมอนะคะ
อย่าปล่อยไว้ ไปก็ท่านถามพันทิป เข้าไปในพันทิป เข้าไป ถามหาคนที่
เดี๋ยวแม่ขึ้นไปดูก่อนเดี๋ยวเขาเผื่อเดี๋ยวเขามาเรียกเดี๋ยวเขามาเรียก
เพิ่นป่วยนะครับดูแล โอเค สั่นไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ